รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมชยพลเรือนเพชรนะครับ ชั้นมัธยมสี่ทับสองเลขที่สิบครับ วันนี้เราจะมาทำการบ้านนะครับ วิชาสังคมศึกษาเรื่องวัฒนธรรมไทยแล้วก็ภูมิปัญญาไทยนะครับ โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมไทยด้านศิลปกรรมนะครับ วัฒนธรรมไทยด้านศิลปกรรมนั้นเป็นผลงานที่สร้างขึ้นเพื่อความสวยงาม ก่อให้เกิดความสุขทางใจ ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่สร้างสรรค์ขึ้นด้วยแรงบันดาลใจจากพระพุทธศาสนา และเป็นการแสดงความเคารพและจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นะครับ เช่น สถาปัตยกรรม ประติมากรรม นาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ และวรรณกรรมนะครับ ส่วนเรื่องของภูมิปัญญาไทยนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ความเป็นความสามารถเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งการอนุรักษ์ พัฒนา และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสิ่งแวดล้อมอย่างสมบูรณ์และยั่งยืนนะครับ เช่น การบวชป่า สืบชะตาแม่น้ำ การทำแนวปะการังเทียม และการอนุรักษ์ป่าชายเลน จบแล้วครับ สวัสดีครับ
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.